สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่เกม Mini World นะครับผมวันนี้นะครับผมผมนะจะทำการนะครับผมอัปเกรดจากพี่ไอสุดกากนะครับผมกลายเป็นไอสุดเทพนะครับผมในเกม Mini World นะครับผมรู้สึกว่ามันจะเทพแค่ไหนนะครับผมเรามาเริ่มดีกว่านะครับผมตอนนี้อยู่ที่ใจกลาง map นะครับตอนนี้ผมมี pickaxe กากๆอันนึงนะครับผมนี่ไงเดี๋ยวอ่านดิ pickaxe ขุดเร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่เหรอ <laughs> มันดูกระจอกจังเลยนะฮะแล้วนี่มีขนมขบเคี้ยวนะครับผมเพิ่มพลังงานสิบนะหรือเพิ่มความหิวนะครับผมซึ่งสามารถซื้อได้ที่นี่นะฮะในนี้ครับผมมีระบบ map ที่สามารถซื้อ item ได้ครับผมว้าวมันเจ๋งจริงเลยอันนี้ผมมีชุดนะครับผมในชุดฟรีอ่าเปิดมาเลยครับผมเอาได้ได้ได้ชุดเดียวอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ยังดีอยู่นี่ <laughs> นี่กว่าไม่อะไรนะฮะนี่สามารถมาซื้อของได้ครับผมอย่างเช่นเนี่ยอันนี้เออจะซื้อเออเดี๋ยวซื้อดิ สามารถเอามานี่มันคือมาแลกเงินได้นะครับผมแลกเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะนี่คือ pickaxe นะครับผมอันนี้คือชุดอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะฮะแบบว่าจะเทพขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจากอะไรพันห้าสิบห้าหมื่นห้าสามหมื่นนะฮะรู้สึกว่าโอ้มันจะดีแค่ไหนนี่คือชุดนะครับผมนี่คือ pickaxe ตรงนี้นะครับผมไหนใครขายบ้างอืม pickaxe ตั้งแต่หินเหล็กทองเพชร emerald ruby อะไรไม่รู้มากมายโหว้าวอยากรู้ว่าทำยังไงมาเรามาเริ่มดีกว่านะครับอันนี้คืออะไรบัตรเออบัตรชุบชีวิตเหรอไม่รู้กันนะโอเคมาวิธีการเล่นนะครับผมก็คือไปที่ด่านนะฮะตอนนี้ผมไม่รู้ผมเป็นกันยังไงดูยังไงมันดูกันยังไงไม่รู้เหมือนกันช่างเถอะโอเคทำการเข้าไปที่นี่ว่ามันคือประตูมิติผมเวียบอืมมันคือการขุด dungeon ฟรีนะครับผมมันคือการขุดแร่นะครับผมในขุดแร่ดิ ฮึบฟิว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าตรงนี้ผมมีเหล็กนะครับมีทองผมขุดดิว้าวปุ๊บ ได้มาสิบห้าโอ้นี่ครับผมวิธีการได้เงินนะฮะ ว้าวของดีจริงแต่ทองนี่ขุดนานนะเฮ้ยขอทองหน่อยแบบเบิ่มๆอืมอ๋อ ไม่ได้ทองโอ้โหโถ่เว้ยสำหรับพี่แองเรายังขุดไม่ดีพอนะครับผมเรายังไม่ได้ทองนะฮะเศร้าเลย ไม่เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้พี่แองหินเมื่อไหร่นะครับจะเขาเป็นขุดเหล็กนะครับเพื่อเก็บเงินไปซื้อนะฮะ แม่งเป็นการแบบเล่นเก็บแต้มอะไรเงี้ยผมชอบมากๆเลยอย่างเงี้ย การจะอันนี้เราบอกว่าจะพัฒนาได้คือต้องแบบเอาจากกากาไปก่อนนะแล้วก็ค่อยแบบเป็นแบบเทพนะ ดูข้างหน้านี่มีมากมายไก่กอง <laughs> โอเคผมมาเดี๋ยวมีมาสักเท่านี้นะผมผมกลับครับผมขุดไม่ได้ไง <laughs> โอเคฟึบเวบลงค่อยๆลงค่อยๆลง มาโอเคผมวาร์ปกลับเลยผมฟึบ กลับบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้เอ้ย <laughs> ไม่ออกข้างๆโอเคผมมันมีหมดหกร้อยนะครับผมซึ่งเราต้องมาแลกใช่ไหม เพียงหินนี้ต้องการใช้กองเงินสองอันอ่ากองสองอันต้องทำไงเอ่ยสองอันทำไงเอ่ยนะสองอันเดี๋ยวซื้อ กองเงินสองอันนะตรงนี้ครับผมซื้อเลย มันอันไหนอะอันนี้อันนี้ใช่ปะ อันนี้อึ๊บอ่ะเอาไม้หมดเลยกันหมดเลย นี่ครับผม แล้วก็เออแลกยังไงวะน่าจะแลกได้นะเพียงหินจงมา ได้ครับผมหรืออัพไปเหล็กดีอืมอัพไปเหล็กดีกว่าครับผมเพื่อความคุณภาพ ปึ้งมาเลยอันนึงจึ้งโอเค ดูที่ว่า pickaxe เหล็กทำอะไรบ้างเอ่ยขุดได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว ขนาดเลยเหรอฮะรู้สึกมันจะเร็วจริงไหมครับผมนะอันนี้ชุดนะครับผมชุดเนี่ยชุดแก๊ปแก๊ป เนี่ยสามารถซื้อได้ครับผมเฮ้ยมันได้ของมันถูกแล้วชุดนี้ผมพันห้านี่ครับสามารถซื้อชุดได้นะครับผมซึ่งชุดนี้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอมันเป็นชุดเกราะแบบว่ากระจอกกระจอกนะครับผมคิดว่าน่าจะไปปรับให้ดีกว่านี้นะฮะกลับที่เดิมครับกลับที่เดิม ฟืบมาแล้วผมโอ้โหฟุบฟิว ฟิว อ่าโอ้ยขุดอันนี้อันนี้สามารถขุดทองได้ผม ว้าวสามสิบแน่ทีสามสิบโคตรคุ้มอือหือ อันนี้น่าจะขุดทองได้แล้วผมน่าใช่แหละขอทองหน่อยจ้าจ้าเออขอทองหน่อย โอ้สี่สิบห้าทองสี่สิบห้าเนี่ย เออโหรู้สึกว่าอือได้เยอะจริงๆเลย pickaxe เหล็กนี่ก็เร็วจริงๆครับผมสมคำล่ำลือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไวไว ว่าแต่ถ้าเราขุดหมดนี้แล้วมันมันจะรียังไงหรือต้องไปรีข้างล่างไม่แน่ใจนะครับ รีน่าจะรีข้างล่างมั้งอืมน่าใช่แล้วขุดหินนี้พวกนี้ได้ได้เงินไหมเนี่ย <laughs> อึบอึบอึบขุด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 ไหนขุดดิได้เปล่า โอ้โหได้เหมือนกันนะผมเฮ้ยเจ็ดสิบห้าเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำมันเยอะจังเลยอ่ะโหเจ็ดสิบห้าโหเยอะมากอือจังหวะนี้ผมผมผมจะเก็บสักเออประมาณสักพันห้า ไม่ก็สองพันนะครับผมหุ้ยหินนี้ก็ขุดได้นะโหนึกว่าไม่ได้หืมทำทำไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยวันนี้มีพันห้าพัน หกพันเจ็ดพันแปดสองพันอ่ะครบสองพันพวกผมผมไปนะโอเคฮึบอืม ยึบเก็บเรียบร้อยจ้าโอ้ย แม่ทีนี้ตังส่งมาละดูที่ว่าอัปเกรดขั้นต่อไปเป็นยังไงเอ้ยโอ้เกือบตายว้าวกลับบ้านครับผม เอาล่ะเดี๋ยวไปซื้ออ่าแลกเงินก่อนแลกเงินก่อน แลกก่อนเดี๋ยวนะอันต่อไปคือต้องใช้อะไรอ่ะใช้อะไรเอ่ยต่อไปต้องเป็น เอ่อถ้าเราจะเป็นทองเลยก็ไม่น่าจะเร็วทองนี่คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราเป็น pickaxe เพชรเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องเอามาสามกองครับผมสามกอง โอ้ไม่ได้โถ่เราต้องแลกอันนี้ก่อนนะครับผมอ่ะแลกเลย สิบเอ็ดกอง อ่ะแลกได้ครับผม แลกได้เออไม่ใช่ได้เหรอ เออลองดิลอง <laughs> เดี๋ยวขอลองมันมันต้องใช้ยังไงอ่ะ ใช้โอ้สามกองเลยเหรอโคตรแพงแพง จี จี เนี่ยเอามาแลกอีกรอบหนึ่งอ่ะ แลก อ้าวแลกเป็นเงินเนี่ยอ๋อมันแลกกลับคืนได้ว่ะใช้แลกกลับคืนได้ โอเค มันตอนนี้ผมได้แค่สองอันเองอ่ะโถ่เอ้ย สอนเอง อายผมต้องไปขุดใช่ไหมโอเคก่อนจะขุดผมขอมาซื้อชุดดีกว่านะครับชุดนี้อันละอันละเดี๋ยวนะสิบห้าสี่ หกสิบเลยนะครับหกสิบเลยเหรอโอ้มีแค่สี่สิบโถ่เอ้ยเอาชุดเกาะ ไม่ง่อยอยู่เนี่ยไม่เอาอ่ะเอ้ยไปเอาขุดดีๆดีกว่างั้นเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอไปขุดทำหาเงินก่อน <laughs> ตรงนี้เงินก็ไม่ค่อยมีเฮ้ยตั้งตั้งสามแบบว่าเนี่ยโอ้ยโอเคมาขอขุดเป็นครับผม โอเค สองพันเจ็ดร้อย เอา สามพัน เลยนะ สามพัน เลย ไหนก็จะครบละอืมโอเค สามพัน เรียบร้อยผมมาดูซิว่าเราจะได้ pickaxe เพชรมาครอบครองหรือไม่นะครับผมอยากได้มาครอบครองเหลือเกินนะครับมันจะเร็วขนาดไหนกันเชียวนะฮะมาแลกเลยหมดนี่ ร้อยกว่าอัน หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยมา สามกองสามกอง มา pickaxe เพชรเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราห้ากองได้ pickaxe นี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คงไม่ได้ไหมได้ไหม คงไม่ได้อะมันเอ้ยได้ได้ครับคุณผู้ชมห้าอันโอเคอัปเกรดจาก pickaxe เพชรกลายเป็น emerald ว้าว มันจะไหนเดียวขุดเร็ว หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวต่อไปคือจะเยอะกว่าเดิมแต่ไม่เป็นไรเราก็จะลองดูว่า pickaxe เนี่ยมันจะเร็วกว่าไหนใช่ไหมผมกลับไปที่ world world ฟรีผม world ฟรีก่อนนะเผื่อเราต้องใช้ตังค์ในแบบนั้นต่อไปอย่างเงี้ยเออ อันนี้คือเนี่ยให้ดูทดสอบนะครับผมระหว่าง ระหว่างอะไรเอ่ย สี่เปอร์เซ็นต์กับอะไร หกร้อยเปอร์เซ็นต์มา โอ้ โคตรเร็วโห แต่ยังอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงถ้าจะเร็วกว่านี้นะครับผมน่าจะเร็วกว่านี้ โอเคผมในเวลาปั๊มตัง เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันใช้ skill ได้ด้วยเอาเพิ่งรู้เอางั้นแสดงว่านี่ก็ใช้ได้ อ๋ออ๋อใช้ไม่ได้เฉยแสดงว่า emerald นี้สามารถใช้ skill ได้ครับคุณผู้ชม คลิกขวาทีเงินเบิ่มๆเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงเกิน pickaxe emerald โกงเกินผมดิคลิกขวาต้มโอ้โห เงิน แปดพัน แล้วครับชมครับจังหวะนี้ผมไม่ต้องขุดให้เสียเวลา เรา cooldown ผมสิบห้าวิโอ้ยโกง คุณผู้ชมคิดว่าโกงไหมครับผมใครว่าโกงคอมเมนต์หน่อยนะครับผมผมว่าโคตรโกงนะโกงจริงๆเลย pickaxe อะไรกันเนี่ยฮะเฮ้ยมันจะโกงไปแล้วเอาละ skill ฟุบโอ้โหเงินไหลมาเทมาโอ้โหขุดอย่างนี้ หมื่นจะจะหมื่นห้าแล้วครับผม <laughs> จะหมื่นห้าแล้ว เฮ้ยโกงเกินนะผมมันเป็น pickaxe ทำลายล้างแน่ๆเลยใช่แน่ๆมันคือ pickaxe ทำลายล้างนะครับโอ้โหสุดยอดผมขออีกสักรอบนึงนะครับผมจะได้เอาไปซื้อ pickaxe ใหม่หรือชุดเกราะใหม่สักที เอาละ skill ฟุบโอ้โหเงินเงินเงินมันบานเลย อุ้ยสองหมื่นเนี่ยเฮ้ยสองหมื่นจะสองหมื่นละโหที่เขาสองหมื่น โอเค สองหมื่นเรียบร้อยผม pickaxe จะไม่พังเลยถือว่าถึกทนนานจริงๆนะฮะ เอาละสองหมื่นแล้ว ถ้าเราไปตรงนี้คือใช้อะไรอ่ะ อันนี้คือขั้นกลางเหรอว้าวขั้นกลางยังไม่พอนะเดี๋ยวเราไปซื้อ pickaxe สุดเทพก่อนนะครับผมเอาละขั้นต่อไปทำไมเอ่ยอืม ruby ใช้สิบกองเหรอโอ้โหหลังๆใช้เยอะมากๆครับผมเอาละเราไปดูดิว่า ruby ได้เปล่าขอ ruby ได้ไหมเธอ เอาละแลกทั้งหมดเลยผมแลกหมดเลย สิบอันเนี่ยใช่ปะสิบอันก็สองร้อยโอ้โหชิวๆครับผมชิวๆจังหวะนี้พี่เอิร์ธรวยเกินนะครับ ruby มาเลยต่อไปเป็นเอา pickaxe ม่วงครับผม pickaxe นี่โหดน่าดูเอาละเก็บไว้ก่อนพวกนี้ ต่อไปมาชุดชุดเกราะดีกว่าครับผมชุดเกราะผมขอชุดชุดเกราะพันห้านะครับผม ไม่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 เอาสามมาเลยนะครับผมสามมาเลย อ่าหนึ่งสองสามสี่อ่ะสักร้อยมาดีเจ็ดอันโอเคซื้อเลยนับรวยเปิดมาผมมามีหมวก ชุดเกราะกางเกง แล้วก็ผ้าคลุมโอ้โหครบแล้วผมใส่ดิปึ๊บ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  เอาแลกซ้ำเหรอ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนโอ้เมื่อเราใส่ครับผมวิ่งเร็วขึ้นโอ้โหแสดงว่าของดีจริงๆเลยรองเท้าเอ้ารองเท้าได้หมวกมันหมายหมายหมายความว่ายังไง แสดงว่าแม่งบั๊กนะครับโอเคช่างมันดีกว่านะครับผมเอาละนะครับผมมาไปที่ประตูดีกว่านะครับผมประตูขั้นกลางนะครับผม มีเพชรให้เราขุดด้วยเนี่ยขุดได้ไหมอ่าขุดเพชรได้ผมเท่าไหร่เอ่ย ได้อะไร ร้อยหนึ่งเหรอ ฮะ ร้อยหนึ่งไม่คุ้มเลยผมว่าไประเบิดเมื่อกี้น่าจะคุ้มกว่าเออแต่ก็มันก็มันก็ช้าเกินเอา skill skill โอ้โห ว้าว อุ้ยทีละพันเลยเหรอโอ้โหสุดยอดแต่ cooldown cooldown นั้นอีกเออพีเอ็กเอมรอน ปุ้มมาเป็นการใช้ combo คู่โอ้โห ตอนนี้มีเงินสามหมื่นแล้วครับคุณผู้ชม เยอะมากๆเลยครับคุณผู้ชมเอา cooldown emerald ระเบิดตุ้ม เงินอีกห้าหมื่นห้าหมื่นแน่นอนอ โอเคถ้าขึ้นไปแล้วระเบิดข้างบนนะเป็นไง อ่ะระเบิด ตุ้มโอ้ยหมดโอ้ยหมดตี้โอ้โห ว้าว หมดนี่เลยครับผม ได้มาอะไรเนี่ยโอ้ยโคตรเยอะเป็นแสนมั้งเนี่ย เฮ้ยเหลือนึงไง อ่าโอ้โหไม่เป็นไร ขุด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 อุ้ยเป็นแสนนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมไหมนะนี่คือมันรีปะ เฮ้ยอ๋อ restart map เหรอรีได้เหรอ มันรีอ๋อมันรีได้ด้วย ว้าว โอ้แสดงว่าทุก map ก็รีได้ใช่ปะผมขอรีแบบนี้มันรีได้ใช่ปะขอรีหน่อย รีหน่อย ว้าวรีได้จริงด้วยครับคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัพกี่เพจกันดีกว่านะครับผมขอบคุณมากนะที่ใช้เวลาหนึ่งนาทีกว่าๆ <laughs> มันมันคุ้มไหมเนี่ยโอเคครับผมมาเรามาเริ่มดีกว่านะครับผมเรามาเริ่มซื้อเบสต่อไปดีกว่านะครับผมอัปเกรดขั้นไหม อ่าโอเคมีเอ็กอู้ใกล้ไปหมดแล้วเนี่ยว้าวผมขออัปเกรดขั้นดีกว่านะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเยอะเอาสุดๆไปเลยกลัวอะไรมีร้อยห้าสิบอันอยู่ว้าวขอเริ่มที่อันไหนดีกว่าผมมาเมื่อกี้มี ruby เราจะเอาสีม่วงอันนึง แล้วก็สีอะไรเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นอันนี้ครับผมเป็นอะไรอะระดับเทพเจ้าเรียกเทพเจ้านะผมมีเทพเจ้าใส่ลงแล้วก็ก็เทพเจ้า overpower โอ พี นะครับ เอาละนะครับผมซื้ออันนึงเลยฮึบตุ้มตอนนี้โอ้โหต้องซื้อนี่สามอันเพื่อแลกไปเใส่ลุงเหรอโหขุดเร็ว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มาเปล่าชายนะไม่เป็นไรโอเคครับผมเราแลกมาแล้วโอ้โหเพียงสามอันแม่สุดเท่จริงแต่ก่อนจะเท่ครับผมเราขอซื้อชุดเกราะก่อนนะครับผมชุดเกราะสีเขียวแล้วกันนะครับสีเขียวแลกได้เลยโอ้แลกกองทองเหรอเฮ้ยกองทองผมไม่มีอ่ะผมต้องแลกกลับคืนแล้วอ๋อไม่ใช่อันนี้สีเขียวดิ <laughs> สีเขียว อ่ะหมดเลยครับผมหมดเลย หมดเลยจ้ามาชุดเกราะผมชุดเกราะ lucky ครับผมมีการ lucky บวกสามโอเคเดี๋ยวนะเลือกหมวกได้กางเกง อ่ะแล้วถ้าเลือกชุดเกราะได้ชุดเกราะ แล้วถ้าเลือกกางเกงอ่ะได้รองเท้าแล้วถ้าเลือกผ้าคลุมอ่ะได้ชุดเกราะ What ผมว่าระดับกลางมันจำเป็นต้องใช้ผมไประดับสูงเลย นี่คือสูงสุดนะครับ นี่สูง อ่ะมาสูงอ่าสูงแล้ว เอาใหม่ไม่โหลดอีกโถย ว้าวเพชร ลองเดียว pickaxe ม่วงผม อุ้ยกันเร็วขึ้นมานิดนึงครับผมนิดนึง นี่อะไรอ่ะโคทีได้ห้าร้อยอันนี้เงินเริ่มเยอะ <laughs> เริ่มเยอะแล้วครับคุณผู้ชมเอาละลองซีดูว่าคลิกขวา ฮึบ skill ปุ้มเอาอันนี้มันทำไมมันกระจอกกว่าอ๋อมันใช้ได้เรื่อยๆโอ้ ว้าวโคตรโกงเฮ้ยใช้เรื่อยเหรอ โอ้ยโกงเกินโกงโกงเฮ้ยโกงโกงแต่ลอง pickaxe นี้ผมนี่คือเท่าไหร่เอ่ยแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ยังช้าอยู่ครับผมแต่ว่าคลิกขวาดิอ่าลองขึ้นไปว่าเราคลิกขวาผมเคยจะบอกว่าทีเดียวจบเงี้ย จบเลย skill ปุ้มโอ้โห ทีเดียวหมดครับผม หมดเลย โบเบเลยอุ้ยเท่าไหร่เนี่ย แสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนห้าแสนกว่าโอ้โห ห้าแสน ว้าวแต่ลองเพลงม่วงนี้ให้มันแบบว่ามันใช้เรื่อยๆก็ไง อ๋อมันได้ทีสี่คูณสี่ครับผม แต่น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรโอ้โหโอ้โห skill รัว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยจะเป็นมิกกี้เมาส์โอ้โห รัวจริงครับผมแต่มันก็นะก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมผมว่าไอ้เจ้าสายลุงเนี่ยยังเอ้ยไม่ใช่สายไอ้ไอ้เซฟเจ้าเนี่ยยังดีอยู่เลยครับผมมันอันนี้มันก็แบบช้าเกินนะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมสับพีเอ็กสุดหล่อเท่นะครับอันที่สาไออันอันอันสีทองแล้วนะครับผมมาเรามาแลกเงินดีกว่านะแลกเงิน
Two thousand years later.
คือมันไม่ได้ลำบากอะไรหรอกมันลำบากที่เราต้องแลกมาแลกนะ <laughs> โอ้ยังไม่หมดเลยอ่ะโหตั้งอะไรแสนสองแสนสามสี่แสนกว่าคราวนี้ผมโหบอกเลยพวกนี้ผมซื้อทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างอ่ะเนี่ยโอเคมาซื้อ pickaxe นี้อีกสองอันครับผมเพื่อนแรกเป็น pickaxe สายลุงครับผม ได้ปะได้ครับผมมา pickaxe สายลุงปุ้ม และต้องใช้ pickaxe สายลุงทั้งหมดห้าอันโอ้ my god มันเจออะไรเลยอ่ะโอ้ยเลยจริงๆเลยเอาว่าเดี๋ยวค่อยว่าทีเดี๋ยวมาซื้อชุดเกราะอันสุดท้ายดีกว่านะครับผมใช้เลยใช้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้เหรอ เป็น pickaxe ครับผมไม่เป็นชุดเกราะนะครับ candy เหรออ่ะเอา เอาสักอะไรดีเอาสักร้อยแล้วนะสิบสิบชุดที่ว่าผมจะเกลือไหม ชุดเกราะชุดเกราะเพชรครับผม lucky ขั้นสุดยอดนะครับผมมาซูมครับผม มา ซูมซูมซูมโอเคอ่าเหลือแค่กางเกงลิงของเรากางเกงลิงน้อยโอ้โอ้ โอ้ เอ้ย ตูไม่อยากบินตรงนี้พัดลงไปอ้าอ๋อไม่ตายโอเค โอ้การบินถือว่าดีเหมือนกันนะแต่ว่าผมชอบ speed มากกว่านะครับมาได้เวลาเก็บตังค์ต่อไปขั้นสูงเลยครับผมเออโอ้ไอ้จำเป็นต้องเป็น the chain เนี่ยคือแสดงว่าเราต้อง อะไร the chain คืออะไรอ่ะนี่นี่เหรอ อ๋อคือบัตรประตูเข้า วี ไอ พี ต้องมีหมวกห้าอันและปีกสามอันอ๋อ ปีกเท่าไหร่ปีกสามอันโอเคปีกสามอันพร้อมครับผมแล้วก็หาหมวกเพชรอีกสามอันแสดงว่าวิธีการไปขั้นสูงเนี่ยนะต้องโอ้โหฟาร์มมากกว่านี้เนี่ยต้องมากกว่านี้อีกเหรอต้องมานั่งแลกเงินงี้แล้วตัวเอ้ยโอเคยอมก็ยอมหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคได้แล้วผมมาเรามาแลกเป็นตั๋ว วี ไอ พี ดีกว่า แลกไปเลยจ้าไหนเข้าสิบัตร วี ไอ พี ยังไงเอ่ยฟึบอ้าเข้ามาแล้วโอ้โห นี่เหรอห้อง วี ไอ พี หรือว่านี่คือการจบเกมของเกมนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบนะแต่ผมว่าผมแบบค่อยมาจบดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวผมแบบว่าไปนั่งทำ pickaxe ขั้นสุดยอดดีกว่าครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะเออ map ไม่โหลดโถยฮัลโหล map โอเคมาละ <laughs> โอเคครับผมเก็บไปมาได้เวลา เฮ้ยเสียเวลาแล้วแป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
พอไหมนะเจ็ดร้อยอัน สองอันได้ไหม ฮึบ ไม่ดิต้องหกอัน เฮ้ย เฮ้ยพอแล้วครับคุณผู้ชม ได้มาผม pickaxe สุด overpower โห ว้าวโคตรเท่ความเร็วการขุดนะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ว้าวโอ้ขนาดเลยเหรอไหนลองดิ reset ชึบ โอ้ นี่คือพลังของ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ กันเหรอ มันกระจอกกันเลย โอ้ยโอ้ไม่กระจอกแล้วโอ้ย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 ดูดิดูดิ โอ้ว้าความสามารถคืออะไรเลยนะขุดห้าคูณห้าว้าว โอ้โหโอ้ยนี่มันใหญ่กว่าไอ้เจ้า pickaxe สีม่วงแค่จูมาดิดูโอ้โห cooldown แค่วิเดียว โคตรโหด แต่ว่านะผมคิดว่าถ้าให้ดีคือสายรุ้งน่าดีกว่านะครับผมถึงมันเทนต่อเนื่องแต่ว่าสายรุ้งดีกว่านะครับผม โอเคผมใครพี่ผมชอบ pickaxe อันไหนที่สุดนะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับผมมี pickaxe emerald ruby แล้วก็ pickaxe มาผมก็เรียก pickaxe obsidian นะแล้วก็มี pickaxe สายรุ้งแล้วมี pickaxe อ่า overpower หรือว่า pickaxe อ่าอัปเกรด emerald ขั้นสุดยอดนะครับผมโอ้ผมคิดว่ายังไงก็คือสายรุ้งหนึ่งใจสักคือสายรุ้งนะครับผมใครใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์ได้ครับผมมาได้เวลาไปเคลียร์สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมขอสุดท้ายผมขอซื้อ pickaxe สายรุ้งนะ เออสายรุ้ง ไม่ได้โถเอ้ยไม่เป็นไรครับผมมาไปเริ่มเลยฟืบอืม ตอนจบใช่ไหมคลิกขวาฟึบ โอ้ ชนะแล้วเหรอโห เพื่อเราไม่เนี่ยเอามงกุฎนะครับผมมงกุฎกันเลยมงกุฎอะไรใส่แล้วจะเท่ขึ้นไหมแม่ โอ้โห เท่ขึ้นเยอะเลย โอเคนะครับโอ้โหโอ้สุดยอด pickaxe ยังไงหนึ่งจะคือสายรุ้งแม่กลายเป็นราชาอย่างนี้แหละเอ้ยเพื่อนๆมาดูคลิป Mini World จบแล้วนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Mini World ด้วยนะครับผมเพราะ Mini World เนี่ยมีข่าวสารอัปเดตมากมายเลยนะครับผมอย่าลืมที่จะไปกดไลค์แล้วก็ดูข่าวสารอัปเดตได้เลยครับผม